สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวขายบ้านสวน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลแกใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านสวนหลังนี้ นะครับมีบ้านและก็มีตัวอาคาร นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีที่ดินเนื้อที่ นะครับหกไร่หนึ่งงานหกสิบหกตารางวา นะครับ ด้านหน้าก็จะติดถนนเนี่ย นะครับถนนลาดยางนะครับ ทางหลวงชนบท แล้วก็มีไฟฟ้า ไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับ น้ำประปาก็เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ นะครับพอราคาขายเลยนะครับ บ้านพร้อมที่ดิน นะครับ เป็นบ้านสวนสุดอลังการนะครับ ราคาขายแปดล้านห้าแสนบาท นะครับ ราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับ รับรองว่าโอ้โหด้านในนั้นสุดยอดมากเลยนะครับ เป็นบ้านสวนของแท้ นะครับ ราคาถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ บ้านสวนหลังนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับบ้านสวนหลังนี้นี่นะครับ เนี่ยประตูทางเข้าตรงนี้เลยนะครับ เป็นบ้านสวนที่ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะครับลาดยาง นะครับ ทางหลวงชนบทนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนประปานี่น้ำประปาก็เป็นประปา ส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถือว่าเป็นประปาที่ทางจังหวัด นะครับได้ใช้ นะครับ ซึ่งก็เป็นประปาที่ได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ หกไร่หนึ่งงานหกสิบหกตารางวา นะครับ แล้วก็มีบ้านนะครับ เป็นบ้านสวนโอ้สุดจะอลังการนะครับข้างใน นะครับ แล้วก็มีตัวอาคารนะครับ มีสระน้ำ ต้นไม้ในจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ นะครับนี่บริเวณของที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าเนี่ย นะครับ เริ่มจากเสาไฟฟ้านี่เลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับตรงนี้นะครับ ด้านหน้า นะครับหน้ากว้างเลยนะครับ นู่นเลยครับไปถึงตรงนู้นครับนู่นละเลยป้ายสีน้ำเงินนี้ไปเนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ใช้ตลับเมตรวัดนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบหกเมตรนะครับโอ้ หน้าห้าสิบหกเมตรถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปทางเนี่ย ไปทางทิศตะวันตกเนี่ยตรงนี้ครับถนนเส้นนี้นะครับ เนี่ยจากตัวนี้ไปประมาณสามร้อยเมตร นะครับ ก็จะถึงถนนทางหลวงแผ่นดินสาย นะครับสองหนึ่งสี่นะครับสุรินทร์ นะครับจอมพระ นะครับ ออกมาจากตัวเมืองนี่นะครับเจ็ดกิโลเมตรนะครับกมเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นที่ดินแถวชานเมือง นะครับ เป็นบ้านสวนสุดอลังการนะครับ เนื้อที่หกไร่หนึ่งงานหกสิบหกตารางวา นะครับขายพร้อมบ้านนะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง แล้วก็มีต้นไม้จำนวนมากนะครับร่มรื่นเหลือเกิน นะครับราคาขายก็แปดล้านห้าแสนบาทนะครับ ราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผม นะครับมีการวัดพื้นที่นะครับก็จะใช้ของ นะครับของจริงเลยนะครับเนี่ยตลับเมตรครับ <laughs> นี่ครับตลับเมตรนี่นะครับ ที่ผมใช้วัดนะครับทุกๆพื้นที่นะครับ ตลับเมตรความยาวห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็แปลงนี้ด้านด้านหน้านี่ นะครับกว้างห้าสิบหกเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านใน นะครับดูแล้วเนี่ยรับรองว่าท่านชอบแน่นอนนะครับ ครับซึ่งก็เป็นบ้านสวนที่มีความทันสมัยมากเลยนะครับ ประตูเนี่ยเป็นประตูเหล็กนะครับเปิดด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ <laughs> ใช้รีโมทกดเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับโอ้โหทันสมัยมากเลยนะครับ เปิดโดยที่นะครับไม่ต้องจับประตูแม้แต่นิดเดียว นะครับใช้รีโมทคอนโทรลนะครับบังคับ แล้วก็เปิดนะครับ เนี่ยเข้ามาด้านในนี่โอ้โหนะครับ ถ้าบอกเกี่ยวกับต้นไม้นี่ยอมรับครับว่าอลังการมากนะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นต้นสักทอง นะครับเนี่ยมีหลายต้นเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นบ้านสวนของแท้เลยนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะครับสุดจะอลังการนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลแกใหญ่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านสวนนี่ก็นะครับบอกว่าอายุมากแล้ว นะครับก็ต้องการพักผ่อนนะครับ ก็จะมีบ้านอยู่สองสามหลัง นะครับตัดสินใจขายบ้านสวนหลังนี้เลยนะครับ แล้วก็โอ้ใครโชคดีก็ นะครับรับเอาไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าบ้านสวนหลังนี้เนี่ยนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลแกใหญ่นะครับ ถ้าเรานับนับเรียงมาจากในเมืองก็ นะครับตำบลในเมืองก็เป็นเทศบาลนะครับ แล้วมาก็จะเป็นตำบลนอกเมือง พอตำบลนอกเมืองเสร็จก็จะเป็นตำบลแกใหญ่นะครับ เดินทางจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์ นะครับจอมพระ นะกิโลเมตรที่เจ็ดนะครับกิโลเมตรที่เจ็ด นะครับมาถึงตรงนี้เข้ามาเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นครับโอ้โห นี่ครับ วันนี้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับเพราะว่าคลิปนี้ยาวแน่นอนครับเพราะว่าโอ้โหสุดจะอลังการงานสร้างเสียเหลือเกินนะครับ เจ้าของนี่นะครับเป็น นะครับเป็นนักธุรกิจนะครับเป็นนักธุรกิจนะครับแต่ชอบเกี่ยวกับบ้านสวน นะครับก็เลยมาทำเนี่ยครับเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง <laughs> นะครับเนี่ยบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ ทุกวันก็ยังเลี้ยงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากเจ้าของ นะครับเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของสวนเนี่ยนะครับชอบนะครับในการเลี้ยงเกี่ยวกับเกษตรนะครับผสมผสาน นะครับต่างๆเนี่ยนี่ใช่เลยนะครับตรงนี้นะครับ บ่อเลี้ยงกุ้งนะครับเนี่ยมีหลายบ่อเลยนะครับ เปิดน้ำมีออกซิเจนเรียบร้อยนะครับ ถือว่ามาแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับมีมีพร้อมสรรพเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เนี่ยโรงเรือนนะครับตรงนี้ นะครับโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับ อาจจะมีข้าวของจำนวนมากนะครับ ถ้าท่านซื้อไปก็มาปรับนะครับ ปรับสถานการณ์ นะครับให้มีความ นะครับชัดเจนเกี่ยวกับการวาง นะครับของต่างๆนะครับเหล่านี้นะครับเนี่ย เป็นเป็นโรงเรือนที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ เนี่ยมีความกว้างแล้วก็ นะครับมีความสวยงามมีความคงทนนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ นะครับแล้วก็มีห้องนอนนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็น นะครับเป็นโรงเรือนนะครับเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับเป็นโรงเรือนนะครับตรงนี้ เนี่ยครับ คือพยายามที่จะให้ดูกันทุกซอกทุกมุม นะครับนะทุกตรอกซอกซอยเลย <laughs> นะครับอันนี้คือโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านนะครับ บ้านอยู่ด้านหน้านะครับเป็นบ้านสองชั้น นะครับก็จะแถม air condition ในสี่เครื่อง นะครับโอ้เรื่องของการแถมนี่รถแหลกแจกแถมเยอะมาก นะครับไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ทั้งหมดนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยพาไปดู เนี่ยพอเราเดินมาตรงนี้ก็จะเห็น นะครับเริ่มจะเข้าบริเวณบ้านเลยนะครับเป็นบ้านสองชั้น นะครับบ้านก็ยังใหม่เลยนะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับ เนี่ยการเดินก็ร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้โอ้โห นะครับ ของแท้เลยนะครับเป็นบ้านสวนของแท้ นะครับที่ไม่ใช่ของเทียมนะ <laughs> เนี่ยครับ เป็นบ้านสองชั้น นะครับพูดถึงบรรยากาศเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โหร่มรื่นมาก นะครับซึ่งก็จะมีแม่บ้านดูแลนะครับ เราใช้แม่บ้านดูแลถึงสองคนนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆนะครับแล้วก็มีแทงน้ำ นะครับนี่ขนาดมีน้ำประปาส่วนภูมิภาคแล้วนะ นะครับยังมีแทงน้ำใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นการป้องกัน นะครับเราก็จะนะครับดูดน้ำมาเก็บไว้นะครับน้ำไม่มีขาดนะครับมีถังถังถังน้ำขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับมีพร้อมสับเลยทีเดียวนะครับเนี่ยตรงนี้บริเวณรอบๆนะครับ แล้วอยู่ตรงนี้เลยปลอดภัยนะครับ อยู่ในชุมชนแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด นะครับเป็นรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาจะพาไปดูนะครับด้านล่างของบ้านหลังนี้นะครับบ้านสองชั้นเลยนะครับ โอ้เลี้ยงปลา นะครับเป็นปลาสวยงามครับปลาคราฟ นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เจ้าของเจ้าของบ้านสวนหลังนี้นี่ถือว่านะครับโรแมนติกสุดๆนะครับนี่ ปลาคราฟตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยกำลัง แหวกว่ายนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ของแท้เลยนะครับ <laughs> โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีตะภาพน้ำด้วยนะครับ นี่คือ นะครับเจ้าของ เจ้าของบ้านสวนนะครับเลี้ยง นะครับ แล้วก็ตรงนี้บริเวณพื้นที่เนี่ย นะครับด้านล่างนะครับของบ้านสองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลัง โอ้สุดจะอลังการมีสระน้ำ นะครับมีปลาจำนวนมากตัวใหญ่มากๆนะครับเลี้ยงมาแล้วไม่ไม่เคยจับครับ <laughs> เลี้ยงไว้ดูอย่างเดียวนะครับโอ้อลังการมากนะครับ เป็นบ้านสวนที่มีความสมบูรณ์นะครับ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอาคารสถานที่เกี่ยวกับต้นไม้ นะครับ เต็มนะครับครบวงจร นะครับ เป็นบ้านสวนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เนื้อที่ หก ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบหก ตารางวา นะครับ ขายพร้อมบ้านและก็ตัวอาคารนะครับจำนวนมาก นะครับ แล้วก็มีพื้นที่การเกษตร แล้วก็มีต้นไม้ นะครับ โอ้โหต้นไม้นี่ นะครับ ถ้าเรียกว่าบ้านสวนนี่ใช่เลยครับ นะครับ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองมาแค่ เก้า กิโลเมตรนะครับ อยู่ในเขตนะครับตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็เดินทางเข้าออกในสะดวกสบายเหลือเกินนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนน นะครับลาดยางทางหลวงนะครับชนบทนะครับ แล้วก็ไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับ น้ำประปาก็เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับเนี่ยเดินมายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ <laughs> เนี่ยก็จะส่องไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ เนี่ย ต้นไม้ก็ นะครับไม่รู้กี่ร้อยชนิดนะครับ จำนวนมากนะครับ สุดอลังการนะครับ ถือว่า เป็นบ้านสวนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นบ้านสวนที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยสังเกตเขาก็จะเขียนเนี่ยชื่อต้นไม้ นะครับเนี่ยชื่อต้นไม้ก็จะเขียนเอาไว้ นะครับ สังเกตดูก็จะมีหลายป้ายหลายต้นนะครับ เพราะว่าบางที ต้องยอมรับครับว่า ผู้ที่มารีวิวนี่บางทีก็รู้จักต้นไม้ไม่ครบทุกอย่าง <laughs> นะครับต้องอาศัยถามบ้างอะไรบ้าง เจอป้ายบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนตรงกลางนะครับ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันนานๆนิดนึงนะครับเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ ก็ราคาแปดล้านห้าแสนบาทเนี่ยราคาสามารถต่อรองได้ นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นบ้านสวนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับของแท้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ นะครับด้านหน้านี่หน้ากว้างนะครับ ห้าสิบหกเมตรโอ้ นะครับที่ดินที่มีหน้ากว้างประมาณห้าสิบกว่าเมตรนี่ถือว่า นะครับ ถือว่า นะครับน่าซื้อนะครับ ถ้าหน้าแคบก็ นะครับ ก็ราคานี้ก็คงจะไม่เหมาะสม แต่ถ้าราคานี้ นะครับ แล้วหน้ากว้างประมาณห้าสิบกว่าเมตรนี่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เนี่ยมาตรงนี้ก็จะมี นะครับการ การวางแผนนะครับ ในการบริหารจัดการเรื่องพื้นที่นี่ต้องยอมรับครับว่า จัดการได้ดีมากนะครับไอ้ที่ว่าดีมากก็คือนะครับ เขามาขุดสระด้านหลังนะครับนี่ครับตอบโจทย์เลยนะครับ ขุดสระด้านหลังก็จะเอามูลดินนะครับ อาจจะไป สร้างบ้านด้านหน้านะครับ หรือจะเป็น นะครับ แล้วก็ทำเป็นสระน้ำแล้วก็มาปลูก ต้นไม้นะครับ แล้วก็มาเลี้ยงนะครับ เกี่ยวกับปลานะครับ เนี่ย ด้านหลังก็จะมีบ่อ นะครับ บ่อเลี้ยงนะครับอาจจะมาดัดแปลงเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง นะครับอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับตรงนี้ นะครับมีสลงมีสแลนเรียบร้อย นะครับมีไฟฟ้าไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโอ้โหเนี่ยครับต้น <laughs> ต้นสักทองขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยเป็น นะครับเป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะครับจำนวนมากเลยนะครับอยู่ในบริเวณนี้ นะครับทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ นะครับเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับอยู่ในบริเวณของที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สระน้ำนะครับที่เลี้ยงปลาเยอะที่สุด <laughs> โอ้ปลานี่ตัวเล็กตัวใหญ่ครับเห็นแล้วตกใจครับเป็นปลาตัวนี่โอ้โห นะครับไม่รู้กี่กิโลนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย เวลาเดินไปใกล้ๆก็มันจะขึ้นมานะครับเนี่ย นะครับสระน้ำนะครับแล้วก็มีศาลา นะครับเดินเข้ามาข้างในนะครับเพื่อที่จะนะครับให้อาหารปลานะครับนี่ เนี่ยถ้าเรามาทำความสะอาดดีๆนะครับ บรรยากาศตรงนี้นี่โอ้โห นะครับ ถ้าถ้าได้ยินเสียงนะครับเป็นเสียงรถนะครับรถวิ่ง นะครับเพราะว่าใกล้ๆกับถนนทางหลวงเลยนะครับห่างมาประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ดูนะครับนี่ปลา นะครับสุดจะอลังการเลยนะครับตรงนี้เนี่ย เนี่ยกำลังแหวกว่ายเลยครับตัวใหญ่ๆ นะครับเนี่ย โอ้ปลานี่ไม่รู้กี่หมื่นตัวนะครับเยอะมากๆ เจ้าของเนี่ยปล่อยปลาแบบแบบไม่เคยจับนะครับเนี่ยปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ เออมีทั้งปลา นะครับปลานิล นะครับปลาสวายปลาบึก นะครับแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับจำนวนมากมหาศาล <laughs> เนี่ยครับ ปลานะครับนี่ถ้า นะครับถ้านำอาหารมาโยนเนี่ยผมว่าโอ้โหอลังการมากนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูความอลังการของปลา นะครับมีปลาอะไรบ้างครับปลา
ปลาเทโพปลาบึกปลา
ปลาเทโพปลาบึก
สวายปลาแรดปลานิลปลาใน
ปลาสวายปลาแรด ปลานิลปลาใน
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
จ้า
โอ้โห นะครับตระกูลปลาเลยนะครับเนี่ยโอ้โหตัวนั้นละ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเสียเหลือเกินครับ ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยจับครับเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย นะครับนี่คือปลา นะครับในสระน้ำนะครับเป็นบ้านสวนเลยนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ก็จะมีแม่บ้านนะครับเอาอาหารมาหว่านให้ทุกวันนะครับให้ทุกวัน นะครับถือว่าเป็นสมบูรณ์บุญอ่าเป็นปลาที่นะครับตัวใหญ่ๆก็เยอะ นะครับตัวเล็กๆนะครับก็มีจำนวนมากนะครับและตัวใหญ่นี่ก็นี่ครับ ปลาจำนวนมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ นะครับเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยมีปลาจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตนะครับสรุปเกี่ยวกับราคาขาย นะครับเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ที่ดินซึ่งก็มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับหกไร่นะครับหนึ่งงานหกสิบหกตารางวา นะครับพร้อมบ้านนะครับหนึ่งหลังแล้วก็ตัวอาคารนะครับมีสถานที่ ในการที่จะทำการเกษตรนะครับ เลี้ยงกุ้งนะครับ เลี้ยงปลา ต้นไม้นี่โอ้โห นะครับจำนวนมากนะครับ ก็ราคาขายนะครับแปดล้านห้าแสนบาทนะครับ ราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับ ในเรื่องราวของต้นไม้ นะครับ มหาศาลเลยครับ <laughs> ร่มรื่นเหลือเกินนะครับ ห่างจากตัวเมืองมาเขตเทศบาลมาประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์จอมพระเข้ามาใน สามร้อย เมตร นะครับ เป็นบ้านสวนที่มีความสมบูรณ์มากๆนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของบ้านสวน นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังทีมงานที่ไว้วางใจ ติดต่อให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว นะครับ ต้องการซื้อนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ให้ความสนใจและก็เข้ามาและช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ